ฮะ สวัสดีทุกคนด้วยครับ เดี๋ยวบัฟก่อน โอเค ก็จะมาเล่นมาจิก้ากันจะมาพา <laughs> กินเกียนด่านบอสนะ เจอบอสแล้วเนี่ยเลือดเต็มหลอดเลย ดูนี่ฮะท่านผู้ชมเปิดมาก็ไม่มีอะไรครับ ดูของครับถือคาถาถืออะไรนิดๆหน่อยๆไม่มีอะไร buff โล่ buff อะไรนิดหน่อย ดูนะ เทคนิคครับ ระเบิดตัวครับอืบอืบอืบ <laughs> บอสไม่ได้ทำอะไรอ่ะ บอสเลือดล้นรัวๆเฮ้ยเฮ้ย ตายแน่นอนครับณจุดนี้เอ้ยเอ้ยจุดนี้เจอบอส บอสนายทำอะไรอ่ะ <laughs> ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะอ้าวบอสตายแล้ว ตายเร็วจุง โอ้ดาบค้อนใหญ่ไปเนี่ย แหมตายแล้วก็ต้องได้รางวัลครับ โอ้คุณเก่งมาก อะไรประมาณนี้ <laughs> ตุย เนี่ยถ้ามันรู้ โอ้โห ปืน เย็ด โอ้โห ปืนใหญ่เลยอะ ปืนกลเลยอะ อะไรจะขนาดนั้น กดอะไรเนี่ยปล่อยไป เย่ทิ้งไปเลยครับ damage เยอะอยู่นะ เดี๋ยวดู damage ดู damage กดไงเขากด Tab อ่ะ นี่บอกอ่ะ M 60อ่ะ อันนี้คือคาถา ช่างมันเก็บนี่แหละ ได้มาแล้ว ลองหน่อย200 ลอง หน่อยนะ400ครับ มันแน่นอนครับ แต่ว่า รู้สึกว่าจะรัวกว่าครับ เพราะฉะนั้นเราเอานี้แหละครับ ด้วยความมัน เราจะพาเล่นต่อเลยแล้วกันครับ เอาไปดิ ใครพาไป เอ้า มามีชีวิต มาไม้มีชีวิต <laughs> เรียกว่า complete เลยทีเดียวนะ แม่ก็จบไปแล้วกับบอสกากๆเลยทีเดียว โอเคครับ ก็ไปที่ chapter 4กันนะ โอเค ก็งั้นก็ฝากแค่นี้แล้วกัน ก็มาดูเกรียนๆบอสกันนะ <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับ
And just